สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คลินิกโรงพยาบาลศัลยกรรมกมลนะคะ คือว่าพาน้องมาทำศัลยกรรมค่ะ คือมาผ่านมแล้วก็แปลงเพศนะคะ ที่หมอกมลค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลกมลแล้วนะคะ มาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงแล้วว่าวันนี้คุณหมอนัดทำใบจิตแพทย์ที่นี่เลย แล้วก็ให้มาเจอที่นี่ แล้วก็เหมือนกับสัมภาษณ์ทำนั่นทำนี่กรอกประวัติแล้วพรุ่งนี้น้องก็จะได้รับการผ่าตัดนะคะ ตอนนี้น้องเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ที่ประเทศเยอรมันหรือนอร์เวย์นี่แหละ เราต้องมาดูกันค่ะว่าอะไรยังไง สวัสดีค่ะ ลูกสาว เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
นิดนึงค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าบริบรรยากาศภายในโรงพยาบาลโอเคอยู่ไหม เลิศอยู่ไหม
เลิศค่ะ
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้
แล้วก็รู้สึกแบบยังไงเอ่ยที่จะทำสองอย่างพร้อมกัน
เอ่อจะเป็นผู้หญิงทั้งทีก็เอาครั้งเดียวให้มันจบไปเลย
ใช่ เลิศใช่ไหม เราก็ทำให้คุ้มเลยดีกว่ามาเจ็บตัวหลายๆรอบใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องเขาผ่าตัดสองอย่างเราจะรีวิวให้ดู เพราะว่าพี่เฟรมต้องเข้ามาหาน้องเขาที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าอาการเป็นยังไงอะไรยังไงยังไง แล้วก็มีอะไรฝากถึงคนที่จะแปลงเพศคนต่อไปไหมคะว่าเป็นอะไรยังไงฝากถึงน้องๆบ้างที่จะแปลงเพศ
อืม ติดต่อพี่เฟรมเลยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ขับรถมารับยิ่งกว่าดูแลยิ่งกว่าจ้ะ
บริการดี ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดมีอะไรก็ติดต่อโทรหาพี่เฟรมได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ